ร่วมกัน ทีนี้ก็เลยคือมันก็จะมีทั้งเก่าใช่ไหมคนเก่าแล้วก็คนใหม่เข้ามา ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองแนะนำตัวสักหน่อยว่าเออเราเป็นตัวแทนของตำบลไหน แล้วก็มีแนวทาง อย่างไรเนาะที่จะพัฒนา กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลเราเนี่ย ให้มันพัฒนายิ่งขึ้นขึ้นไปเราจะมีแนวทาง อย่างไรนะครับโดยเฉพาะแต่บางตำบลที่ หนี้ หนี้เสียเยอะเนาะหนี้ แต่ยังไม่เสียยังไม่เสียแต่ว่าหนี้ค้าง หนี้ค้างชำระเยอะมาก เออเราต้องหาทางแล้วเนี่ยจะต้องอันดับแรกเลยแล้วต้องมาช่วยกันแก้ไข เนาะ เดี๋ยวขอเชิญมาด้านหน้าเลยเนาะพอดีทางร้านเขาเอาไมค์มาให้แล้วเราจะได้ถ่ายภาพถ่ายอะไรเนาะ ทางไหนก่อนเริ่มทางไหนก่อน แล้วก็แถวสิเออ เข้าแถวนะ
เข้าแถวก่อน
คนยืนหัวแถวก็จะส่งไมค์ให้เลยนะเนี่ยครับ
ว่าเอาอันนี้เรียงทั้งนี้ก่อนเรียงหัวแถวปะ จ้ะ
เราเก็บลูกไหมแม่วัน
วันนี้เรามาต่อพี่นี่
เอาไปยกมาอยู่ที่เลยอ่า
เอาหัวแถวทั้งนี้
อ่า
จ้ะวันนี้
มอมแมวนะบัก
แนะนำตัว
มี
ประธานอ่อนประธานอ่อนมาหัวแถวเอ้ย
กี่คนแล้วครับ
ประธานอ่อนประธานหัวเลยห่างทั้งไหนใครจะอยู่ห่าง
ห่างจาก
มาพี่นะคุณ
ห่าง
หัว
ห่าง
เออ
เหัว
เลย หันหางอยู่ไหนหางหัวมัน
โอ้ยหนาเต็มแล้วเบิ่งยังไม่ได้
อ่าสิบคนพอดี นะครับ
หัวแมวมันอยู่ไหน นักเรียนที่อยู่ที่ไหน
คนเหรอคนแรกกันเนี่ย
เอ้า คนแรกนั่นหัวแถวอยู่นู่น
อ๋อเหรอ อ๋อเอาหัวแถวจังหวะสิอ่าอ๋อ ประธานประธานแล้วอย่างที่บอกแหละพอแนะนำแล้วก็เป็นตัวแทนของตำบลอะไร นะครับแล้วก็
นักเพื่อนอำเภอ
มีแนวทางจะขับเคลื่อนงานเราอย่างไร เชิญเลยครับ
ประธาน
สวัสดีค่ะ
เรียงมาสักที
สมาชิก คณะขับเคลื่อนแต่ละตำบลดิฉันนางระดาตติยรัตน์หัวหน้าคณะขับเคลื่อนตำบลหนองไผ่ แล้วก็เป็น หัวหน้าคณะอำเภอ มีแนวทางขับเคลื่อนยังไงก็ก่อนอื่นก็ ต้องรอ <laughs> วันนี้ประชุมแล้วต้องรอก่อนว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยจะมีคำแนะนำอะไร
คำแนะนำจากพัฒนาชุมชนนั่นแหละ
เพราะว่า แล้วก็ รอคำแนะนำจากไอ้คณะ ทุกท่านเสร็จแล้วก็ต้องมีพี่เลี้ยง พัฒนาชุมชนคอยเป็นแม่แนวว่าเราควรจะไปแนวทางไหนยังไง ก็มีอย่างนี้ก่อนไปแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันลานดอนมองฤทธิ์ค่ะ หัวหน้ากับเพื่อนตำบลหนองขาม และก็รองประธานอำเภอนะคะ แนวทางก็แบบเดียวกันเนาะค่ะเนาะเพราะประธานพูดไปแล้วค่ะ แนวทางมีอะไรก็ปรึกษากันค่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงก็คือพัฒนาชุมชนทุกท่านนะคะ ก็คือคือรับเรื่องอะไรมาก็ประสานกันเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณีรัตน์มีสำราญ หัวหน้าคณะทำงานตำบลหนองสามอีกตำแหน่งก็คือรองคณะทำงานระดับอำเภอค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณภพามาชัยภูมิเป็นหัวหน้าขับเคลื่อนตำบลนาหนองทุ่มเข้ามาใหม่ค่ะอาจจะยังไม่รู้ระบบเท่าไหร่ก็ขอเรียนรู้งานสักพักก่อนเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาตรงนี้มาใหม่ค่ะต้องก็คอยดูพวกแม่ๆไปด้วยก็มีอะไรก็แนะแนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางสุนทรีศรีคำเพงค่ะขับเคลื่อนของตำบลหลุบคานะคะถ้า มีอะไรนะคะจะ ปรึกษาพี่เลี้ยงนะคะพัฒนาชุมชนนะคะในตำแหน่งเฮรัญยิกค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันมิสดาชำนาญค่ะ
โอ้
และก่อนอื่นขอขอบคุณท่านพัฒนาชุมชนทุกท่านนะคะหัวหน้าอำนวยหัวหน้าแฟงและหัวหน้าทุกๆท่านที่เป็นพี่เลี้ยงมาอย่างดีแล้วก็งานหน้าที่อะไร
ประชาสัมพันธ์
แม่มิสดาจะขอตามนี่นะคะ อยู่ตรงไหนและยังไงเชิญเลย
ทุกตำบล
ตัวเองจ่ายเงินได้ผู้ใดว่าให้คนน้ำจี้อย่างเดียวได้
ทุกตำบล
ทุกอย่างมิสดายินดีรับใช้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปฏิคม ตามนี่
ประชาสัมพันธ์
แล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็ งานหลาย ๆ อย่างจะเดินไปด้วยกัน แต่เท่าที่ดูนะคะ ขอชื่นชมเลยว่า ทีมงานเราได้ใจกันหมดทุกคนแล้ว เราจะเดินไปด้วยกันด้วยความรักสามัคคีขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวรณีรุณสมลงค่ะคณะทำงานตำบลบ้านแก้งค่ะ คติในการทำงานนะคะ คือการทำงานดิฉันมองแผนพัฒนาเป็นหลักค่ะ มองแผนพัฒนาของทุกตำบลของระดับอำเภอตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้กำกับดูแลงานค่ะจะประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคณะทำงานของเราค่ะ ขอให้ไปทำงานกันไปด้วยดีค่ะทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวมนต์สิริสุขเกษมค่ะหัวหน้าคณะขับเคลื่อนตำบลท่ามะไฟหวานค่ะก็เข้ามาปีนี้เป็นปีแรกใน รู้สึกเป็นเกียรติของมากที่ได้มารู้จักพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆทุกคนค่ะอ่าแล้วก็ ตอนนี้ตำแหน่งอ่าคณะขับเคลื่อนตำบลอำเภอก็จะเป็นเลขาค่ะ ก็ เป็นปีแรกก็ฝากทุกคนแนะนำหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันจะนางประยงลีพิลาเป็นคณะขับเคลื่อนตำบลโคกกรุงค่ะเป็นมา สองสมัยแล้วล่ะค่ะค่ะ ปีนี้คือที่คล่องอยู่ดอกเบิ้งทรงอ่ะประธานนั่นนะปีนี้คณะขับเคลื่อน
โอ้
ปีนี้คือที่คล่องอยู่อ่ะเบิ้งเบิ้งท่าทางค่ะเพราะว่าเบิ้งเหตุการณ์ได้ค่ะค่ะ ตอนนี้เท่านี้ค่ะ ค่ะได้กับมอบให้กับหัวหน้าพัฒนาชุมชนละค่ะคือบ่แล้วคนคือเราหลานใดก็ได้ค่ะอันนี้ค่ะคือตอนนี้แหละค่ะ เพิ่นก็ว่ามาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาตาลีพิลา หัวหน้าคณะหัวหน้าคณะทำงาน ตัวแทนจากเทศบาลตำบลแก้งคอค่ะ ก็เอ้ยพ่อใช้พ่อแข็งแรง <laughs> พ่อพ่อบ้านเนาะกะ ปีแรกที่กันค่ะ ได้เข้ามา แต่ว่าทั้งอื่นๆก็หลายอย่างอยู่ แต่ว่าหัวหน้าคณะทำงานเนี่ยเพิ่งมาปีนี้ค่ะก็ขอ ที่เฮ็ด ได้เข้ามาแล้วก็คือสิน้ำกันเนาะก่อนเนาะค่ะค่ะคือหัวหน้าพัฒนาชุมชนก็เป็นพี่เลี้ยงนั่นแหละค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิดาภูมาศนะคะ อ่าตอนนี้ตำแหน่งก็ทางสังคมก็รองประธานกกตรสพแก้งคอนะคะ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนแก้งคอวิทยาและโรงเรียนมาลีแก้งคอนะคะอ่าตอนนี้ได้เข้ามามีบทบาทในคณะขับเคลื่อนของอำเภอแก้งคอของเราได้สองปีแล้วเนาะตามที่จำได้ <laughs> ก็ อ่าคตินะคะก็คือคิดใหม่ทำใหม่ให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แล้วก็เราได้ทีมงานรุ่นใหม่ ก็คิดว่าต้องดีกว่าเดิม แล้วก็สิ่งไหนที่ดีกว่านั้นเราจะรักษาความดีนี้ไว้ แล้วก็ขับเคลื่อนให้ดีต่อเนื่องต่อๆไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับเชิญ เดี๋ยว ไม่ยงไม่ยงคดีมาเก่าใช่ไหม ขา